มาถึงเรื่องที่2ครับเป็นเรื่องที่ผมมีพูดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันจันทร์ก็มีพูดไปบ้างนิดหน่อยนะก็คือเรื่องของอากาศ ว่าทำไมช่วงนี้ประเทศไทยอากาศเย็นนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยระบุว่าอากาศเย็น ฤดูหนาวที่เราชอบแซวกันว่าเดี๋ยวมันก็หมดแล้วมาสักอาทิตย์นึงก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าอาจจะยาวไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์เลยนะถามว่าทำไมก็เพราะว่า เขาเรียกว่า อากาศหนาวเนี่ยที่มันไหลลงมาจากทางตอนเหนือของจีนเนี่ยมันยังลงมาอยู่นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าฤดูร้อนปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ร้อนรุนแรงเหมือนทุกๆปีด้วยนะเนื่องจากว่ามี คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีความชื้นสูงนะครับทีนี้มาดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนกุมภาเนี้ยจนถึงพฤษภาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิดลานิญญาอ่อนๆปรากฏการณ์ลานิญญาอ่อนๆนะไปจนถึง ระดับยกระดับไปถึงระดับกลางเลยจากอ่อนๆไปถึงระดับกลางนะก็จะส่งผลต่อกระแสลมที่พัดมาปกคลุมแล้วกันนะเปลี่ยน เขาเรียกว่าจะเปลี่ยนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเป็นระยะระยะนะครับถามว่าทำไมปีนี้ประเทศไทยหนาวนานแล้วกันนะตั้งแต่วันที่22ธันวาปี67เนี่ยจนถึงปัจจุบันคนไทยก็กำลังดื่มด่ำกับความหนาวใช่ไหมเพราะว่านานๆจะได้ใส่เสื้อกันหนาวออกจากบ้านกันเสียทีนะโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย ช่วงเช้าๆมีโอกาสที่จะเจออุณหภูมิต่ำกว่า20องศานะครับแล้วก็ภาคเหนือยอดดอยเนี่ย ถึงขั้นอุณหภูมิศูนย์แล้วก็ติดลบกันเลยนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าลานิญญาเราเคยเจอ เอลนิโยใช่ไหมเอลนิโยแปลว่าเด็กผู้ชายลานิญญาแปลว่าเด็กผู้หญิงเอางี้ มาเข้าใจกันนิดนึงแล้วกันว่าลานิญญาคืออะไรลานิญญาเนี่ยก็จากรูปเลยนะมันก็จะเกิดขึ้นก็คือกระแสน้ำมันเปลี่ยนกันนะครับแล้วพอกระแสน้ำเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะพบว่าอุณหภูมิของ น้ำทะเลมันก็จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็พอเขาเรียกว่าน้ำเย็นไหลไปข้างน้ำอุ่นไหลมาข้างเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ ที่ตรงกันข้ามกันละกันในฝั่งของ South Africa South African โทษเอาใหม่ อเมริกาใต้South America พูดผิด South America นะเขาก็จะเกิดอาการร้อนนะในฝั่งของเอเชียแล้วก็ภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชียเนี่ยอาเซียนเนี่ยก็จะเกิดอาการเย็นนะครับก็ส่งผลให้ ประเทศไทยเนี่ยจะมีอาการเราเรียกว่าฝนตกมากขึ้นแล้วก็อุณหภูมิลดต่ำลงอันนี้เราจะเห็นภาพนะค่อนข้างชัดนะครับว่า กระแสน้ำอุ่นมันไหลมาใช่ไหมแล้วก็กระแสน้ำเย็นจะไปฝั่งนู้นทำให้ปริมาณของน้ำมันเพิ่มขึ้นในฝั่งของแปซิฟิกนะครับแล้วมันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่า ฝนตกมากกว่าปกติแล้วก็อุณหภูมิลดลงต่ำกว่าปกตินะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยละกันช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าหนาวนานไงเราไม่ค่อยรับมือกับอากาศหนาวเนาะเราชอบคิดว่าอากาศหนาวเนี่ยเราชอบเราก็จะสัมผัสอากาศหนาวกันเยอะๆซึ่งมันต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงอากาศหนาวเนี่ย ตัวของฝุ่นมันก็จะเยอะแล้วก็เรื่องของพวกแบคทีเรียต่างๆหรือไวรัสต่างๆมันจะลอยอยู่ในอากาศที่ นานยิ่งขึ้นนะก็อาจจะทำให้เกิดอาการเป็นหวัดหรือไม่สบายได้ง่ายนะครับแล้วก็ช่วงนี้เองต้องพูดเลยว่า ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดนะครับโดยเฉพาะฟลูเอนะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆบ้านพูดเลยว่าประหยัดค่าไฟใช่ไหมเพราะว่าไม่ต้องเปิดแอร์แรงแล้วนะก็ อากาศเย็นเพราะฉะนั้นก็จะได้นอนกันสบายๆนะครับแล้วก็บิลค่าไฟมาอาจจะไม่ต้องหนาวมากนะ <laughs> อันนี้หนาวจริงนะไม่ได้หนาวเพราะว่าค่าไฟนะแต่ว่าหนาวเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคจะได้คำตอบกันไปว่าทำไมประเทศไทยถึงหนาวนานนะครับ